เล่าเรื่องเหนือมิติ เรื่องรถมือสอง ในสังคมปัจจุบันไม่ว่าจะประกอบอาชีพใดทำการทำค้าหรือทำงานต่างๆรถเป็นปัจจัยหนึ่งที่ใช้ในการประกอบอาชีพอาจจะเรียกว่าเป็นปัจจัยที่ห้าของการดำรงชีวิตในโลกยุคปัจจุบันก็ว่าได้ นอกจากรถจะให้ความสะดวกสบายในการเดินทางไปไหนมาไหนแล้วยังถือเป็นเครื่องประดับที่สามารถเชิดชูหน้าตาให้กับผู้เป็นเจ้าของได้ด้วย ดังนั้น ธุรกิจรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถมือหนึ่งหรือรถมือสองจึงยังฟู่ฟ้าอยู่ในปัจจุบัน ถึงแม้จะเป็นยุคที่น้ำมันมันแพงลิบลิ่วก็ตาม คุณทวัฒน์ปานวิชัยเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งของข้าพเจ้าทำงานอยู่บริษัทแห่งหนึ่งในตำแหน่งพนักงานฝ่ายขาย ซึ่งแน่นอนว่าการงานหน้าที่นี้จำเป็นต้องอาศัยรถยนต์เป็นพาหนะคู่ชีพโดยเฉพาะการเดินทางไม่ว่าไกลหรือไกล ยิ่งถ้าไปต่างจังหวัดด้วยแล้วก็จำเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นทวัฒน์จึงโทรมาชวนข้าพเจ้าเพื่อออกไปซื้อหารถยนต์มือสองไว้ใช้สักคันหนึ่ง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งในปีนั้นถือว่าเป็นปีที่ไม่ค่อยดีนักเพราะเลขหนึ่งกับเลขสามมาอยู่คู่กันทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นเลขบาปเคราะห์หรืออีกนัยยะหนึ่งเลขหนึ่งหมายถึงพระอาทิตย์กับเลขสามหมายถึงพระอังคาร ตามโหราศาสตร์ถือว่าเป็นดาวนพเคราะห์ที่เป็นศัตรูกัน ดังนั้น เลขหนึ่งกับเลขสามเมื่อมาอยู่คู่กัน ทำอะไรก็มักจะมีอุปสรรค ยิ่งทางฝรั่งนี่ยิ่งถือหนักเลยถ้าวันที่ใดตรงกับศุกร์สิบสามแล้วล่ะก็ฝรั่งนี่ห้ามนักห้ามหนาเรื่องการประกอบกิจการใดๆแม้กระทั่งการเดินทางก็ตาม แต่เลขสามหนึ่งน้อยยังถือว่าอัปมงคลน้อยกว่า หลังจากเราเสียเวลาการหาซื้อรถกันอยู่หลายวันก็ยังไม่พบรถที่ถูกใจ รถบางคันสวยแต่ราคาแพงทวัดสู้ไม่ไหวเพราะเกินงบ รถบางคันราคาถูกแต่สภาพทรุดโทรมเขาก็ไม่ซื้อวันหนึ่งเราทั้งสองไปดูรถตามเต็นท์ขายรถแห่งหนึ่ง ซึ่งมีจำหน่ายรถมือสองเขามีสัญญาว่าประกันชั้นหนึ่งฟรีให้หนึ่งปี ในที่สุดเราก็สามารถเลือกรถได้คันหนึ่งในเต็นท์ขายรถแห่งนั้น รถคันนี้ราคาถูกมากสภาพรถสวยนับว่าถูกใจทวัฒน์เป็นที่สุด แล้วทวัฒน์ก็ตกลงซื้อรถคันนั้น หลังจากทำสัญญาซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วข้าพเจ้ากับทวัฒน์ก็ได้นั่งรถคันนั้นขับกลับบ้านทวัฒน์ขับรถมาส่งข้าพเจ้าถึงบ้านในตอนค่ำแล้ว เวลานั้นราวหนึ่งทุ่มเศษ เมื่อทวัฒน์ส่งข้าพเจ้าเสร็จก็เลี้ยวรถออกไป ข้าพเจ้ามองตามรถออกไปขณะนั้นก็เห็นเป็นเงาคนสองคนนั่งอยู่ตอนท้ายรถ ข้าพเจ้าก็เอะใจ คิดว่าคงตาฝาดไปมากกว่า ในใจคิดว่า อาจจะเป็นดวงไฟหน้ารถ ส่องสะท้อนร่างของทวัชทำให้เกิดเป็นเงาก็เป็นได้ แต่ยังมีเงาอีกเงาหนึ่งซึ่งเล็กกว่าเงาของทวัชก็ยังเฉลียวใจอยู่ คืนนั้นข้าพเจ้าก็นอนไม่หลับ คิดถึงเงาในรถที่เห็นนั้นพอรุ่งเช้าจึงได้โทรไปหาทวัช ซึ่งก็โล่งใจเมื่อทวัชรับสาย พร้อมกับบอกว่า รถของเขาคันนั้นวิ่งเรียบดีมาก ออกตัวได้ดีทันทีเลยไม่มีกินน้ำมัน เมื่อเป็นเช่นนั้นข้าพเจ้าจึงคิดว่าเมื่อคืนนี้ตาอาจจะฝาดและคิดมากไปเอง พร้อมกันนั้นทวัชก็บอกว่าคืนนี้จะมารับเพื่อไปงานเลี้ยงด้วยกัน ซึ่งข้าพเจ้าก็ตอบตกลงโดยทวัชจะมารับข้าพเจ้าในตอนเย็น ข้าพเจ้าแต่งตัวเสร็จเมื่อรถมารับแล้วเราก็ไปด้วยกันเราทั้งสองคุยกันเรื่องต่างๆข้าพเจ้าจึงพูดขึ้นถึงเรื่องเงาประหลาดที่ข้าพเจ้าเห็นในรถของเขาทวัชบอกว่า พี่คงจะตาฝาดไปละมั้งผมขับรถถึงบ้านก็ไม่เห็นเป็นอะไรรถวิ่งนิ่มเกาะถนนดีนา ขณะที่นั่งอยู่ในรถเราคุยกันไปเรื่อยๆแล้วอยู่ๆไฟหน้ารถก็เกิดดับพรึบ อ้าวเราทั้งสองจึงลงจากรถลองไปดูเคาะไปเคาะมาไฟก็ติดขึ้นมาใหม่ พอรถวิ่งไปสักพักหนึ่งแอร์ซึ่งกำลังเย็นพอดีก็เกิดเย็นมากขึ้นกลายเป็นหนาวขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับมีกลิ่นอับๆออกมาชอบกล พอดีตอนนั้นรถวิ่งถึงห้องอาหารที่เราไปงานเลี้ยงกัน เราจึงหยุดความสนใจในเรื่องแอร์ไว้เพียงแค่นั้น เมื่อกินเลี้ยงกันเสร็จลาเจ้าภาพแล้วเราก็เดินมาที่รถเกือบจะถึงรถแล้วอีกประมาณสักสิบเมตรท่ามกลางแสงไฟสลัวสลัว ข้าพเจ้ามองเห็นที่เบาะหน้ารถตรงคนขับ มีชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่ผมเผ้ายุ่งเหยิง จึงชี้มือให้ทวัชดูแต่ภาพนั้นได้หายไปแล้ว ข้าพเจ้าจึงไม่กล้าพูดอะไรแต่ตอนก้าวขึ้นรถยอมรับว่ามีอาการหวาดหวาดขึ้นมาบ้างเหมือนกัน เมื่อทวัชออกรถข้าพเจ้าจึงบอกทวัชถึงภาพดังกล่าว แต่ทวัชกลับหัวเราะพร้อมกับพูดว่า เฮ้อถ้าผีมีจริงก็ดีนะสิจะได้ขอหวยซะเลย เฮ้ คำพูดของทวัชทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกหวั่นหวั่นยังไงพิกล เมื่อรถมาจอดถึงบ้าน ข้าพเจ้าจึงก้าวลงจากรถและเริ่มลังเลสงสัยเกี่ยวกับเงาที่เห็นภายในรถคันนั้นพอรุ่งขึ้นจึงบอกกับทวัชว่าจะเอาสังฆทานไปถวายพระหลวงตาสักหน่อย ซึ่งทวัชก็อาสาขับรถไปให้ด้วยกัน ปรากฏว่าเมื่อใกล้จะถึงวัดแถวริมคลอง จู่ๆรถก็ดับวูบเฉยๆสตาร์ทเท่าใดก็ไม่ติดเราทั้งสองจึงต้องช่วยกันเข็นรถเข้าไปจอดภายในวัดและหิ้วถังสังฆทานเดินเข้าไปถวายหลวงตา เมื่อถวายสังฆทานเสร็จแล้วเราจึงคุยกันถึงรถที่ทวัชซื้อมา พร้อมกันนั้นข้าพเจ้าก็เล่าสิ่งที่ขัดข้องอยู่ในใจเกี่ยวกับรถคันนี้ให้หลวงตาฟัง ท่านจึงเดินไปดูที่รถคันดังกล่าว เมื่อหลวงตาท่านได้เอามือแตะรถดูแล้วจึงบอกว่า รถคันนี้มันไม่สะอาด ซึ่งทวัชก็ไม่เชื่อและไม่พอใจหลวงตาจึงพรมน้ำมนต์ให้เราจึงกราบลากลับกัน แต่เมื่อขึ้นรถแล้วรถก็สตาร์ทไม่ติดอีก เราจึงต้องใช้วิธีเข็นเอา ซึ่งมันทำให้ทวัชรู้สึกหัวเสียมาก ถึงขนาดสบถดังลั่นว่า ไอ้เวรเป็นหาอะไรของมันนักหนาวะ หรือว่ามันสกปรกอย่างที่หลวงตาว่าจริงๆ ปรากฏว่าพอเข็นไปพ้นเขตวัดรถก็ติดได้แต่ภายในรถมีกลิ่นอับมากขึ้นจนต้องปิดแอร์พร้อมกับเปิดกระจกทั้งสี่ด้านเพื่อจะให้กลิ่นเหม็นอับรุนแรงนั้นจางไป พอขับมาได้ประมาณสักสามกิโลเมตรทวัชก็บอกว่าระวัง แล้วจู่ๆเขาก็หักพวงมาลัยหลบเข้าข้างทางจนรถไปกระทบต้นไม้ริมทาง เดชะบุญเราไม่ได้เป็นอะไร อาจเป็นเพราะน้ำมนต์ของหลวงตาที่พรมให้ก่อนออกรถมาก็ได้ ข้าพเจ้าถามทวัชว่าเกิดอะไรขึ้นทวัชบอกว่าเห็นมีคนวิ่งตัดหน้ารถอย่างกระชั้นชิดจึงหักหลบแต่ข้าพเจ้ามองไม่เห็นว่าจะมีใครมาวิ่งผ่านหน้ารถเลยสักคน ทางก็แคบเออจะมีคนมาวิ่งตัดหน้ารถได้อย่างไร การชนต้นไม้ข้างทางในครั้งนั้นทำให้รถแถบหน้าด้านซ้ายยุบทวัชจึงเอารถเข้าอู่ซ่อมภายใต้การประกันอุบัติเหตุรถจอดอยู่ในอู่ซ่อมได้สี่วันซ่อมเสร็จแล้วทวัชจึงขับรถกลับบ้าน และในคืนนั้นเองทวัชก็โทรศัพท์มาหาข้าพเจ้าตอนสองยามพร้อมกับพูดว่า ให้ไปหาเขาให้ได้ในคืนนี้โดยด่วนแต่เขาไม่ได้เล่าเรื่องอะไรให้ฟังทางโทรศัพท์หรอกนะข้าพเจ้าก็รีบไปพบทันที เมื่อถึงบ้านของทวัชข้าพเจ้ากดออดหน้าบ้านจากนั้นคนรับใช้ก็ออกมาเปิดประตูให้ ข้าพเจ้าได้พบทวัชในสภาพแทบไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเขา เพราะใบหน้าเปรอะไปด้วยเลือดจากมือทั้งสองข้างที่ถูกของมีคมบาดจนเลือดไหลแถมยังนั่งหลบอยู่ที่มุมห้อง คนรับใช้ของทวัชได้บอกกับข้าพเจ้าว่ามีเสียงโครมครามในห้องของทวัชพอพบหน้ากันทวัชรีบวิ่งจากมุมห้องมาหาข้าพเจ้าพร้อมกับชี้ไปที่หน้าต่างที่กระจกแตกละเอียดอยู่ตรงนั้น แล้วเล่าว่า มีชายวัยรุ่นมีบาดแผลที่ใบหน้าเกรอะกรังมานั่งอยู่ที่หน้าต่างพร้อมกับชวนให้ไปขับรถซิ่งและไปอยู่ด้วยกัน ทวัฒน์เล่าว่าตอนแรกเขาคิดว่าฝันไปแต่พอภาพชายคนนั้นเข้ามาใกล้ทวัฒน์จึงสะบัดมืออย่างแรงปรากฏว่ามือไปกระแทกกระจกหน้าต่างแตก จึงถูกบาดจนเลือดไหล ขณะเดียวกันภาพชายผู้นั้นก็ยังปรากฏให้เขาเห็นอยู่ ด้วยเหตุนี้ทวัฒน์จึงมั่นใจว่าตนไม่ได้ฝันแต่อาจเป็นเพราะวิญญาณของคนที่อยู่ในรถซึ่งตนด่าว่านั่นเอง อาจจะมาแก้เผ็ดที่ตนด่าไปก็ได้ เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น ข้าพเจ้าจึงรีบพาทวัฒน์ขับรถคันดังกล่าวไปขายคืนให้แก่เต็นท์รถที่ซื้อมาทันที แล้วเราทั้งสองก็ได้ไปสอบถามอาจารย์ผู้รู้และผู้เชี่ยวชาญทางจิตวิญญาณปรากฏว่ารถคันนี้แต่ก่อนเคยเป็นรถซิ่งของวัยรุ่นคนหนึ่งซึ่งขับรถคันนี้ประสบอุบัติเหตุแล้วก็คว่ำตายอยู่ภายในรถ หลังจากนั้นญาติได้ซ่อมรถเสร็จแล้วก็นำไปขาย นี่คือประสบการณ์รถผีสิงที่ชวนหวาดหวั่นและน่าสะพรึงกลัวซึ่งทั้งข้าพเจ้าและทวัฒน์คงจะไม่ลืมไปชั่วชีวิต